ในปีนี้เนี่ยฤกษ์เนี่ยจะอยู่ในวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลานะครับที่เขาจะเข้าสู่เขาดาวเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยคือ สิบหกนาฬิกานะครับห้านาทีด้วยความที่ช่วงเวลาที่เข้าสู่มหาสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงสี่โมงเย็นแล้ว
อืม ครับ
นางสงกรานต์เนี่ยเขามีมือขวาถือขันมือซ้ายถือพิณนะครับนั่งมาบนควายหลังควาย
อ่าอ่า
นะครับพอหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนฤกษ์เปลี่ยนวันนะครับจะมีอยู่สี่วันคือวันธงชัยวันอธิบดีวันอุบาทวันโลกาวินาศ
อืม
นะครับวันธงชัยประจำปีนี้นะครับจะตรงกับวันเสาร์สีที่เป็นธงชัยก็จะเป็นสีของวันเสาร์ก็คือสีออกโทนม่วง
ครับ ม่วง
อ่าหรือว่าสีออกโทนดำ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งวันซึ่งเป็นวันมงคลเหมือนกันก็คือวันเขาเรียกวันอธิบดีนะครับเป็นวันแห่งความยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือตรงกับวันพุธสีประจำวันพุธเนี่ยก็จะเป็นสีออกโทนสีเขียวอะไรแบบนี้อ่าจริงๆปีนี้วันอุบาทกับวันโลกาวินาศเนี่ยเป็นวันเดียวกันก็คือตรงกับวันศุกร์
อืม สีเขียว อืม อาจารย์แล้วผมถามนิดหนึ่งคืออันนี้จะอยู่ไปถึงนานแค่ไหน
ครับ ก็ก็ติดตามง่ายคือถึงสงกรานต์ปีหน้า
ปีหนึ่ง
อ่าหนึ่งปี
ดาวพฤหัสคืออะไรแล้วย้ายทำไมถึงดีแล้วราศีไหนจะดีเดี๋ยวฟังอาจารย์ช้างครับ
หัวหน้าดวงดาวที่ดีที่สุดคือดาวพฤหัสถ้านับในระบบดาวเคราะห์เนี่ยดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดอ่านั้นเนี่ย
ใจที่สุด
ดีที่สุดใหญ่ที่สุด เปลี่ยนราศีแต่ความน่าตื่นเต้นของปีนี้ มีสองเรื่องด้วยกัน
คือ
เรื่องแรกก็คือพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ดาวพฤหัสรอบนี้จะสว่างขึ้น
อืม
ไอ้ค่าความสว่างเนี่ยเขามีชื่อเรียกศัพท์เทคนิคในทางดวงว่าราชาโชคเรื่องที่ดีเรื่องที่สองคือการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ดันย้ายเข้าราศีเมษ
ราศีเมษคือดวงเมือง
ราศีของดวงเมือง
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นสองเด้งเลยคือถ้ามันย้ายเข้าดวงเมืองแล้วทำให้ภาพรวมของดวงเมืองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นเนี่ยใต้ร่มทั้งสิบสองราศีเนี่ยโอกาสที่จะได้รับข่าวดีก็จะมีเข้ามามากขึ้น
อื
นะครับดังนั้นวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่าเวลามันเข้ามันย้ายปุ๊บเนี่ยมันส่งผลทั้งสิบสองราศีนะครับแต่ละราศีจะได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดีข่าวดีจะดาวนี้ยังไงบ้าง
ม อ่า
อันที่สองคืออ้าวถ้ามันดีแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเตรียมตัว เรียกว่ารับความเฮงความโชคดีตรงนี้
อืม
ด้วยวิธีการใด
เราเริ่มจากอันไหนก่อนเลยดีครับ
เริ่มจากคนที่ดวงดีที่สุด
ดีที่สุดนะ
ในสิบสองราศีเลยแล้วก็เป็นเจ้าภาพก็คือผู้ที่เกิดราศีเมษคือของเดิมเนี่ยเขาพระราหูอยู่ในดวง
อืม
พอพระราหูอยู่ในดวงปุ๊บเนี่ยมันก็ดีบ้างเสียบ้างนะครับตอนนี้พระราหูยังไม่ออกไปไหนนะครับจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม นะครับแต่แน่นอนครับพอดาวพฤหัสดวงดาวที่ดีที่สุดเข้ามาเนี่ยนะครับส่งผลให้ราศีเมษเนี่ยนะครับ
ดีหมด
จริงๆต้องใช้คำว่าเกือบ เป็นภาพใหญ่เลยภาพรวมความรักการงานการเงินอะไรอย่างนี้รองลงมาก็ต้องยกให้ราศีตุลตุลเนี่ยเด่นเรื่องคู่มากที่สุดนะครับชีวิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่นะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง
อืม
นะครับพอดาวดวงนี้เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยจะส่งผลให้ราศีตุลเนี่ยเขาเรียกว่ามีพัฒนาการไปในทางที่ดี
คือคู่จะดี
พฤษภเนี่ยอาจจะ สู้สองราศีนี้เขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแล้วพฤษภต้องฝากเตือนนิดนึงคือคุณเป็นราศีที่ดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูเพิ่งเข้ามาเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา
อืม
ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับ
มันก็ทำให้ราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่ต้องสู้แล้วก็ลุยด้วยตัวเองและบอกข่าวดีว่าพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่ดวงดีมากในปีหน้าถัดมาก็คือราศีเมถุนนะครับกลุ่มราศีเมถุนเนี่ยทั้งการเงินก็ดีคู่ครอง
ต่อไปครับ
support ตัวช่วยก็เยอะแต่ว่าจะเด่นในเรื่องของโชคลาภและก็สิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดฝันถัดมานะครับเป็นราศีกรกฎดาวพฤหัสเนี่ยเข้าในเรื่องของการงานโดยตรง
โชคลาภ อืม
นะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดข่าวดีแต่ก็จะเหนื่อยขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ดวงดาวใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะทำให้ภาระหรือว่าสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้เหนื่อยฟรีและครั้งนี้ก็จะเป็นความเหนื่อยเป็นสิ่งที่มีเข้ามาใหม่แล้วก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าความลงตัวที่ดีเรื่องงานถัดมาราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่มีดาวเสาร์เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนมีนาคมแต่ว่านี่การที่ดาวพฤหัสเปลี่ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่ราศีสิงห์รอคอยมันหมายถึงเด่นสุดคือเรื่องของชื่อเสียงก็จะส่งผลดีต่อเนื่องในเรื่องของความก้าวหน้าสำหรับการทำงานด้วยต่อกันที่ราศีกัน
ครับ
นะครับราศีกันเนี่ยอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเหมือนกันนะครับราศีกันเนี่ยอาจจะได้ผลดีในในเชิงของอ่ะพวกอสังหาริมทรัพย์จะดีแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของอารมณ์ย้ำว่าใครราศีกันเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ บ่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นการสร้างสมาธิขั้นพื้นฐานให้กับตัวเราเธอไปคือราศีคือราศีพิจิกพิจิกเนี่ยจะเด่นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการเงินเช่นมีสวัสดิการชีวิตที่ดีขึ้นอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีธนูนะครับธนูเนี่ย
อืม
เป็นราศีที่มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสธนูเนี่ยคุณอาจจะเกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะขึ้นคำถามถ้าทำได้ไหมคำตอบคือทำได้หรือใครที่ไม่ได้อยากลงทุนอะไรอยากจะลงทุนในเชิงของชีวิตครอบครัวก็คือการมีลูกมีบุตรเพิ่มเติมนะครับธนูก็จะเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามานะครับส่วนถัดมานะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรจะไปเป็นผลในในเชิง
อืม
เขาเรียกว่าสิ่งรอบตัวมากกว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นผลโดยตรงกับตัวเองนะครับสิ่งรอบตัวคืออะไรหุ้นส่วนญาติพี่น้องนะครับครอบครัวที่อยู่อาศัยถัดมานะครับก็คือราศีกุมนะครับเป็นราศีที่ถึงแม้ดาวเสาร์จะเข้าก็ยังคงส่งผลดีนะครับในเรื่องของงานความคึกคักยิ่งดาวพฤหัสเปลี่ยนในรอบนี้เนี่ยมันทำให้สังคมของราศีกุมเนี่ยกว้างขึ้นคือโดยเฉพาะยิ่งราศีกุมที่เป็นนักขายนะครับเซลล์ในหน้าตัวแทนเนี่ย
ครับ
คุณจะแบบปิดการขายได้มีเพื่อนมีมิตรมีลูกค้าที่รู้จักมากขึ้นสุดท้ายคือราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเหมือนกันจะมีข่าวดีในฝั่งของรายรับรายได้ที่มากขึ้นแต่ไอ้เรื่องรายจ่ายเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่ได้ลดลงแต่ว่ารายได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าเรื่องของการเงินที่ดีเนี่ยก็จะมีเข้ามา
ครับผมนั่นก็คือ
ครับ นั่นก็คือสิบสองราศีนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคุณหนุ่มคือวันที่สิบเก้าเนี้ย
โอ้โห ฮะ
นะครับก็อยากจะฝากแล้วกันผมโอ้ดวงดาวดีๆแบบนี้มาสักทีนึงเนี่ยเราควรจะทำยังไงความหมายของดาวพฤหัสเนี่ยมีหลายอย่างถ้าเป็นเลขประจำดาวพฤหัสเนี่ยคือเลขห้ากำลังของดาวพฤหัสคือกำลังสิบเก้าดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวเลขห้าคือแล้วมันเป็นดาวแห่งโรงพยาบาลสถานศึกษา
อืม
ศาสนา อย่างสมมติว่าคุณทำบุญอย่างโรงพยาบาลที่แนะนำนะอย่างโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยคือมันได้สองต่อคือได้ทำบุญกับโรงพยาบาลด้วยทำบุญกับศาสนาด้วยย้ำว่าเลขห้ากับเลขสิบเก้าเป็นเลขมงคลหลังจากดาวพฤหัสย้าย
ครับ ห้ากับสิบเก้า